บรรยากาศด้วยค่ะเด้อ ทำบุญที่วัดวันพระนะคะ สาธุค่ะพี่น้อง ค่ะ สาธุค่ะ เดี๋ยวแม่โจ้พาไปเอา องค์หลวงปู่ ไหว้พระด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้เด็กก็จะเยอะนะคะ มาทำบุญกับผู้ปกครอง เพราะว่าช่วงปิดเทอมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่โจ้เอาข้าวปลาอาหารไปใส่ถาดก่อน ไปมุมโน้นนะคะ วัดใหญ่นะคะ วัดจุกกะเฌอเนาะ เป็นวัดใหญ่นะคะเนาะ แม่โจ้มาไวเพราะว่าต้องไลฟ์สดให้ดูไง มาสายก็จะไลฟ์ไม่ได้อะไรแบบนี้อีกเนาะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ มาแต่เช้าเอา สาธุค่ะ พี่แตงกวาขอบคุณมากเด้อ นี่ค่ะ เราเอาข้าวปลาอาหารมาใส่ถาดก่อนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เด้อ ใช่ค่ะ วัดสวยดู สวยไหมแม่โจ้ชอบไฟเขาสวยมาก สวยมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนเด้อสวยมากนะคะวัดจุกกระเชอนะคะศรีราชา เป็นวัดดังนะคะ ในชลบุรีเนาะแถบนี้เนาะ เดี๋ยวแม่โจ้ขอตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวเอา สวยงามค่ะพี่น้องสาธุบุญจ้า สวัสดีค่ะ ปู่น้องไอดี มาทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้แม่โจ้มาทำบุญที่วัดจ้า สาธุบุญร่วมกันค่ะ ตอนนี้ให้ชมอ่า ความสวยงามของวัดนะคะ ก็เลย วันนี้ก็ ผู้คนก็เยอะแยะค่ะ ญาติโยมมาทำบุญเนาะ ค่ะ แม่โจ้ก็เอาข้าวปลาอาหารไปใส่ถาดเรียบร้อยนะคะตักบาตรเรียบร้อย สาธุค่ะไหว้พระด้วยกันนะจ้าปู่น้องไอดีขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเด้อ ขอบพระคุณนะ
เราก็ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ ครับในขณะนี้นะครับพระคุณเจ้าได้ลงมายังอาสนะศาลาเป็นที่เรียบร้อย การลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจกราบพระ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มา อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อาภากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดาและมารดา ปู่ย่าตายาย มีครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และบุพการี ผู้มีอุปการะคุณ ต่อเราท่านทั้งหลาย พร้อมทั้ง เจ้ากรรมและนายเวร พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเกปันเตสังโฆจนะตุขพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำของข้าพเจ้าและนี้ได้มีแต่ยกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งพระทหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ท่านว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ได้พ่อโปรดจงลงว่าขอพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ ให้ได้แก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งสังฆมณฑลและมีพระบรมธานุญาตทรงตาม การบูชาบุญถึงเขารองมาขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปเมื่อพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปได้ทำพระกิจไปที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็ตกแก่บรรดาญาติโยมทั้งหลายเมื่อบรรดาญาติโยมทั้งหลายได้บริโภคกันไปที่เรียบร้อยแล้วเศษส่วนที่เหลือก็ตกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมานั้นพระภิกษุสงฆ์เห็นสมควรหรือไม่ให้ว่าไม่เป็นการสมควรแต่จงทักท้วงซึ่งตั้งมาระวังสงฆ์จะได้เกรงใจ ได้เห็นสมควรเราใช้จงได้สัทธาสาธุการขึ้นในพร้อมกันเถิด สา ธุ